ลาลาลายถูกงานก็บ่เห็นรู้ตกใจเย็นแต่ยังบ่เห็นได้ ฟังคำคนอื่นก็บอกว่าเห็นที่ชายบอกมันเจ็บใจหลายแต่ต้องจะตายบ่เห็นไอ้มา บ้านที่ต้องเป็นอย่างไร เดี๋ยวมีหัวชิงชาแต่ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจเทลงมาอย่างเดียวแต่จะตลอดบ่เห็นเห็นบัดมาพออายบ่นอไปนอ อยู่ทาง
นั่งกันอยู่มาไม่ดูนั่งกันอยู่มาไม่ดูเด็กดึงเด้าเด็กดึงเด้าเด็กดึงเด้าเด็กดึงเฮ้ยเด็กดึงเด้าเด็กดึงเออเด็กดึงอะเด็กดึงอะเด็กดึง
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วก็คู่แล้วคู่แล้วจะเบิดเดียวไม่มองเจ้าเจ็บเดียวของมันคุณลองดูอยู่กัน
ที่ว่าเธออีเมลเราห้อยใหญ่ น่ารักสดใสเรามีหัวใจไว้นิดเดียวบอกเธอคนไหนไม่มีทางต้องแค่ควรเดียวบอกเลยคืนนี้ไม่จะต้องเล่นกันแน่เชียวสักคิวไปแล้วมันเริ่มมันแรงแฟนแฟนไม่บอกคืนนี้ยังไม่แฟนและนี่ต้องทำยังไง กูสั่งก็มากูซีก็มาแต่ไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไม่ได้ไงเมมันเต็มยัวแล้ว เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิโว้ย เอวอยู่ไหนสาวโสดสาวโสด
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้เอาจากประเทศมาจากไหนอะเมาแล้วก็เรียกใจใจเป็นเพื่อนบ้างมาอีเมลช่วยหยุดได้มาไม่งั้นกูเลิกตามแล้ว โอ้เมาแล้วก็ขัดหัวนะอยู่กินอยู่ในรูต้องเอาเราเกี่ยวราดหูสักทีสองทีไปมาไหวเราไอ้งอแงโอ้ย
กันนะครับผมในช่วงนี้นะ ว่าบูรไม้ ว่านาย นาย นาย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 สารุบูรำเอ้ยอย่างเอ้ยวันนี้เมือง บูรำเอ้ยอย่างเอ้ยวันนี้เมืองจะตั้งเจอ จะเจอ จับน้องกลางสบายอย่างเอ้ยสักรูป จับน้องสบายอย่างเอ้ยสักรูปผม โอ้ยบางบ้านผมบางมา
วนเวียนแถวนี้แหละหัวเผลอแล้วเจอกันหัวเผลอแล้วเจอกันเจอกันอ๋อเจอกันได้ มีเอวใส่เอวนะจ๊ะ ใครไม่มีเอว ไม่ได้เอามา แล้ววิ่งมาทำไมไม่มีหรอไม่มี น่ากลัว สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีพันยา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที เพราะรู้ว่าชาตินี้เกิดมาหา
អត់ទៅមិនមើលសុខមុំអយហបាត់ធំមកបានណាមណណាយว่าได้เอ้ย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 ชอบรับเอ้ยเอ้ยวลีครับเชิญเชิญชอบรับเอ้ยเอ้ยวลีครับเชิญเชิญ เชิญเชิญ ครับสวัสดีครับบางโอนทุกเทียนนะครับเด้อ อาเชิญเชิญเชิญ
ต้องจะว่ามันเขาฮอดแดง ที่แรกที่หลังเขาสิเดือดฉันนั่นแดงกินต้องเจ้าต้องทอดแดงแล้วจังแม่แม่ใจ จะมีแค่จะแต่มีอะไร สวรรค์พัดใจในในเธอยังเธอมีที่ส่วนอาย
ในในในความเป็นจริงแล้วนะครับ ช่วง กระแสการนะครับต่อสู้ชายแดนตอนนี้ครับแถวอำเภอบ้านกรวดชายแดนเนี่ยซึ่งผมในนามนะครับ หัวหน้าวงดนตรีทัชเชตมิวสิกวงดังอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมจะไม่ให้ทีมงานผมร้องเพลงเขมร นะครับ เพราะว่าในในกรณีที่เขมรมันทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาบ่อย แล้วก็มันไม่ธรรมดามันชอบแทงหลังเรา เลยผมเป็นหัวหน้าวงครับตัดปัญหาเลยว่าผมจะไม่ให้นักร้องในวงดนตรีทัชเชตมิวสิก ได้ร้องเพลงเขมรคือแบนเลยครับ ถือว่าแบนหมดเลย
แบนทุกเพลงเลยของเขมร
ใช่ครับใช่ใช่ของเขมรแบนทุกทุกอย่างเลยครับ เพื่อเราเป็นคนรักชาตินะครับในประเทศไทยเราคือเขมร มันชอบนะครับยุยุแย่ตะแคงรั่วนะครับ คือความที่ไม่จริงใจกับเรา เลยเลยผมขอแบนครับ
คือแจ้งทางเจ้าภาพด้วยใช่ไหม
ใช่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 คือคือถ้าไปไปงานช่วงนี้คือจะขอบอกเจ้าภาพเลยว่าวงวงผมจะไม่ให้ร้องเด็ดขาดเพราะว่า ก่อนก่อนที่เราจะเล่นก่อนก่อนที่เราจะเล่นคือเราจะจ้องเต้ง เราจะต้องแจ้งเจ้าภาพให้ชัดเจนครับประมาณนี้